ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจบนหน้าโพสต์ Facebook ของเราเนาะใครนะครับที่โพสต์เฟซไปแล้วนะครับยอดไลค์ยอดถูกใจตรงนี้น้อยๆนะครับก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม ศูนย์ กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์นะครับผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผู้คนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลย ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันอ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเขาก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้กันได้เลยเนาะหลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาขอใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มไลค์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันแล้วก็บริการตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะขอใช้ในด้านของบริการตัวที่สามก็แล้วกันลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่เรียที่เราอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมันสูงกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยไลค์ของเราก็ตกอยู่แค่บาทเดียวเองนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้เลยเพื่อไม่ให้เป็นอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันได้เลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมนะครับเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า เจ็ดร้อย กว่าเรื่องเลย มีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ใครที่หาบริการของเว็บไซต์ไม่เจอก็สามารถมาหาดูหน้านี้กันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย เพื่อนก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านหรือกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามแอดมินนะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ ประมาณต่างๆติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เลยติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปแอดมินกันได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวเฉลยด้านล่างตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับ แจ้งปัญหาแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครนะครับที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบเสียงข้อความตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าหลักฐานต่างๆ ก็สามารถกดได้แท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นก็กดส่งต่อด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอ่ายอดไลค์ของเราดีกว่า ว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีแค่ แปด คนเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่เรากดรีเซ็ตไปแล้วนะครับ จากเดิมก็มีแค่ แปด คนเองเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาก็ทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับ เป็นอะไรใจดีสุดเลยเนาะ เราใส่ไปในเว็บไซต์แค่ หนึ่งร้อย คนเองนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย ประมาณหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะ แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณเติมต่ำและขึ้นไปนะครับ ก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ลิงก์นะครับผมก็จะใต้คลิปนี้แล้ว หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลย ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ